สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันพุธบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานี ไป เดี๋ยวไปเลาะชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปทางโซนอาหารตามฤดูกาลนะครับพี่น้องครับ ตลาดใหญ่ครับ ตลาดนี้ เป็นโซนเสื้อผ้าโซนของใช้ก็มีนะครับ ของใช้เป็นของใช้ในครัวเรือนครับผม ไป เดี๋ยวไปโซนพู้นครับพี่น้องครับ โซนนอกๆ จะเป็นโซนอาหารตามฤดูกาลนะ
เท่านั้น อยากซื้อของใช้เข้าบ้านราคาถูก ราคาประหยัด สินค้าส่ง
ไป เราชมบรรยากาศนำกันครับ น้ำอ้อยคั้นสด ขวดละ 10 บาท ทางนี้ปกติตลาดเนี่ยจะเป็นตลาดที่ว่าเด่นๆ จะเป็นพวกพืชผักทางการเกษตรนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าช่วงนี้พืชผักทางการเกษตรก็เริ่มบางๆ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนอาหารตามฤดูกาลกันครับ ร้านเนื้อ ร้านเนื้อ สำหรับผู้มักลาบก้อยซอยจุ๊ครับ เนื้อลาบตอนนี้โลละ 240 เด้อพี่น้องครับ มันกำลัง ราคากำลังลงมาแน่นะ เบิ่ง เดี๋ยวผมพาเลาะขึ้นมาชมโซนทางปลาแม่น้ำโขงนำเนาะครับเนาะ โซนทางนี้เพิ่นจะขายปลาโขงนำนะครับ เนาะ แถวนี้จะเป็นผัก พืชผักทางการเกษตรแล้วครับ ทางนี้ เป็นฟักทองแตงโมเนาะ มีแตงกวานำนะครับ สามถุง 50 บาท ถุงละ 20 สามถุง 50 ครับ ในส่วนนี้ครับจะเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ
ขายมันก็ขายเป็นโล
ปลาแม่น้ำโขงเป็นปลาโจกครับ ปลาโจกแล่เนื้อ แล่เนื้อให้แล้ว โอ้ ทางนี้เป็นปลาที่เพิ่นแล่ชำแหละให้แล้วนะครับ แต่ก็เป็นโซนปลาโขงอยู่ครับพี่น้องครับ ทางนี้จะเป็นปลาโจก ปลาแม่น้ำโขง ไป เดี๋ยวเลาะชมบรรยากาศมาทางพี้นำกันครับ โอ้ ช่วงนี้ถั่วฝักยาวไหม
ข้าวปุ้นดีนะห้วย ก้อยดีนั่นอยู่
ถั่วฝักยาวงามๆ
ไว้เบิดแล้วก็บ่เอามาซ้ำ ไก่ก็จะไปซื้อ
ถั่วฝักยาวออกหลายครับช่วงนี้ เอ้า อันนี้ผักบ้านก็ยังพอมีครับ มีแต่ 10 บาทคือเก่า
ขาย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 กัน
นี่แม่เราหนาวพุ่นนะ <laughs> อากาศเย็นเนาะแม่เนาะ หนาวเนาะ แม่เพิ่นหนาว
กันพูดนั่งมีค่ะ
ตัวนี้ของกินผู้เฒ่า ของเคี้ยว แก่นปานใดก็หย่ำคือเก่าเพิ่นว่า ตำเอา <laughs> เอา
กับบักทั่วค่ะทั่ว
ทางนี้ถั่วฝักยาวมาหลายนะครับช่วงนี้ถั่วฝักยาว ราคาก็บ่ค่อยแพงมัดละ10บ่ครับเนี่ย มัดใหญ่ๆนี่10 บาทครับพี่น้อง มัดใหญ่ๆ10 บาท10 บาท อ้าวพี่ทางนี้เป็นเห็ดปลูกเห็ดปลูก เป็นเห็ดบดเห็ดนางฟ้าครับ
บ่ เหรียญบ่หลายบ่ได้พกเหรียญ
อากาศเย็นๆโอ้ทางฝนเพิ่นห่มปลาหยังกันเนาะนะ หลายแนวอยู่พี่น้องครับหัวหอยหอยเชอรี่ เป็นหัวหอยเชอรี่ครับท่าน เอาใส่ส้มตำนะเอาไว้ใส่ส้มตำพวกจังซี่นะครับ นี่ปลากระสูบ ปลากระสูบใหญ่ เอาไปลาบครับมันเป็นปลาลาบนะครับปลากระสูบ เอา เลาะชมบรรยากาศนำกันแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ถุงละ100คือเก่าบ่แม่
แม่นจ้ะ
ถุงละ100คือเก่าเด้อครับ มื้อนี้อยู่ตลาดนัดเช้า บ้านหนองผือครับ ถุงละ100 บาทเด้อพี่น้องครับ
ปลาไหลไปออม
เบิ่ง คนเฒ่าบ้านเฮาเพิ่นมาซื้อปลากันครับช่วงนี้ จะเป็นช่วงเป็นบุญนะครับเป็นช่วงบุญช่วงเทศกาลบุญบ้านเนาะครับเนาะ ก็จะไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพวกนี้นะ ปลาช่อน ทางนี้จะเป็นตัวใหญ่ครับ เอาปลาช่อนปลาดุกเป็นปลานานะครับเป็นปลาช่อนปลาดุกนา เสื้อผ้าก็ขายดีขึ้นกันครับพี่น้องครับช่วงนี้ อากาศแปรปรวนอากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะเดี๋ยวฝน เอา เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศอาหารการกินนำกันครับ นี่จะเป็นหอยจุ๊บ หอยจุ๊บหอย
ตังโมนูอยู่ไหนล่ะตัง
อะไรเนี่ยหอยขมบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นปลาช่อน โลเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ ราคาอยู่ประมาณนี้ครับโลละ120 บาท ปลาช่อนปลาย่อนปลาเสื่อมครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆเนี่ยจักหน่อยครับมื้อนี้ครับตลาดนัดเช้าบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐ บ่คึกคักปานใดเด้อครับช่วงนี้ เป็นบางๆจักหน่อยครับคนบางๆทางนี้เป็นหอยจุบแม่เป้งไข่มดแดง เป้งจานละ50 บาทเด้อครับพี่น้องพู้น เอาบ่ว่าจะเป็นแม่เป้งเป็นไข่มดแดงครับ50 50ไข่มดแดงกองละ50 บาทเด้อ ตัวนี้แมงจีนูน อ๋อจีนูนน้อยที่เห็นกินใบ ขัวแล้วครับ ไข่มดแดง50 บาท เป็นหมกนี่ก็หมกไข่มดแดงบ่แม่ <laughs> เอามาเบิ่งเอาครับนี่หมกไข่มดแดงนะครับนี่เป็นหมกนะ หมกละ50 บาท ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาล โอ้หลายอย่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับพูดบ่ต้องคุณก็ไข่มดแดงคือกัน ช่วงนี้อาหารบ้านเฮาจะเป็นไข่มดแดงแล้วครับไข่มดแดงเป็นเขียดนะ อาหารอีสานบ้านเฮาจะประมาณนี้ครับช่วง <laughs> จั่งใดแม่ <laughs> แม่เลาหนาวเลานั่งอยู่ ขายผักเด้อครับทั้ง เป็นพืชผักทางการเกษตรผักน้ำหัวน้ำสวนเฮาล่ะครับ
เบอร์หากรอบอยู่หรอกก็บ่ได้เอาให้ครับ
ป๊าดข้าวเม่าแหม
ลุกกินเลยเด้อหน่าเด้อข้าวเหมาเฮ็ดใหม่ๆ
พ่อเลาว่าชิมได้ชิมได้เพิ่นว่า
ชิมได้
ห่อเท่าใดพ่อข้าวเม่า
ห่อละ20
ห่อละ20 บาทอ๋อ
ของฟรีดอกตัว
ช่วงนี้ถ้าเราขายเป็นกิโลโลเท่าใดครับ
เป็นโลโลละ150
อ๋อถ้าขายเป็นกิโลโลละ150 บาทเด้อครับ
หลายนะครับหน้ามันอุ้ยมันข้าวเหมาเม็ดน้อยมันได้หลายหลาย
อืมครับ
ซึ่งผมบ่ดัดนำ
ครับผม
ผมบ่แกงน่ะนะ
เอาผู้ใดสนใจนี่แหละครับตลาดนัดเช้า วันพุธบ้านหนองผือครับมื้อนี้ครับครับผม โลละ150เด้อพี่น้องครับ ถ้าเราซื้อเป็นกิโลนะ ซื้อเป็นกิโลโลละ150 บาท เป็นข้าวเม่า ข้าวเม่าหน้าปังครับ เอา เลาะมาเบิ่งทางนี้กันครับโอ้เห็ดเป็นสดอีหลี <laughs> เห็ดสดๆมีเชื้อนำเด้อครับ เชื้อเห็ด เห็ดนางฟ้านางลม
เห็ดนางฟ้านางลมจ้า
อ๋อ มีเชื้อเห็ดขอนเห็ดนางฟ้านางลมนะครับ เพิ่นมีผลงานมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่คือผลงานครับผลผลิตนั่นนะ <laughs> มีเชื้อเห็ดครับ เอามาเบิ่งเอาครับเห็ดฟางก็มีตัวนี้ เชื้อเห็ดฟางก็มี ก้อนละ35 บาท เอาไปปลูกกินเองก็ได้ครับพี่น้องครับ ปลูกง่ายๆเห็ดฟาง เดี๋ยวมาชมทางนี้กันครับ นี่หยัง5 บาทนี่แม่บักถั่วนี่เหรอ โอ้บักถั่วมัดละ5ได้10นี่เด้อครับมัดละ5 บาทอยู่นี่ เอา ของอีแม่จะมีหนู เป็นผักเป็นเขียดแห้งไข่มดแดงครับทางนี้ <laughs> แม่เราหนาวแล้ว เขียดแห้งนี่เด้อครับตลาดนัดเช้าวันพุธบ้านหนองผือไข่มดแดงห้องใบจานเด้อพี่น้อง กล่องละ50 50พูนครับในตาเพิ่นก็มี
ใบตัดหญ้านะรับมีดเล็กมีดใหญ่มีดสั้นมีดยาว
เราชมบรรยากาศนำกันครับช่วงนี้พืชผักทางการเกษตรก็สิเป็นบักถั่วได้หลายแห่งอีหลีครับ
นะมันไม่คมไม่
เป็นถั่วฝักยาวหั่นนะ
ไม่คล่องนะครับมีโอกาส
เอา ของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวอยู่ครับ ไข่มดแดงหลายๆแม่บ้านเฮา
บาทจ้า ร้อย
ไข่มดแดง ไข่มดแดงกองละ50 บาท มีหลายเด้อครับที่เพิ่นมกๆไว้นะ เอานี่โซนนี่เป็นโซนผักครับพี่น้องครับเป็นโซนผักโซนพืชผักทางการเกษตรนะพี่น้องทั้งบ้านบุงเขียวครับเพิ่นปลูกอยู่ทางนี้ หน้านี่ผักก็จะบ่ค่อยหลายปานใดนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง เป็นพวกผักหอมนี่ล่ะ <laughs> เอาไปใส่ลาบ เอาหลายอยู่เด้อครับแต่ว่า มันก็จะเป็น ผักแบบตามฤดูกาลนะมีหลายๆอย่างมา เกี่ยมๆกันปนๆกันนะครับรวมๆกัน กำละ10 บาท
10 บาทจ้า10 บาท
10 บาท 10 บาทเหมือนเดิมครับ
มันบ่อึดก็บ่อยากจะได้
ช่วงนี้ผักก็จะบางๆตาจักหน่อยครับเพราะมันเป็นหน้าแล้งนะพี่น้องครับ แต่ก่อนอาจจะเต็มหมดเลย ช่วงนี้มันหายาก
บ่ได้เห็นแต่โดด
ตัวนี้เป็นเขียดอีโม่
เขียดโม่จ้า50 บาท
เขียดโม่บ้านเฮาเด้อครับเนี่ย ถุงละ50 บาทเท่านั้นพี่น้อง
ถุงละ 50ตัวใหญ่ๆจ้า
ตัวใหญ่เด้อครับ
บักพริกกองละ20 บาท
เอาไปปิ้งก็ได้ พริกกองละ20 บาท
เอาไปปิ้งกิน
เอา
กองละ20 บาท
ช่วงนี้ผักก็จะบ่ค่อยหลายนะครับเนาะ
บ้าน
มันเป็นตามฤดูกาลนะครับหน้าแล้งมันปลูกผักยากแหน่จักหน่อย10 บาท10 บาทเด้อครับโซนทางนี้ มีแต่10 บาท10 บาท 10 บาทครับของบ้านเฮาคือเก่าบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะ ไทบ้านเพิ่นปลูกเองครับ เอ้ากำลังคึกคักมาจักหน่อยครับอากาศมันหนาวครับมัน มาเดี๋ยวเราเลาะมาเบิ่งคือกัน ตัวนี้เป็นใบยะนางสดเด้อครับ ยะนางสดมัดละ5 บาท
นี่พักตังสายมีใส่อยู่
ใส่แกงหน่อไม้ ตัวนี้เป็นร้านโหของไผ่บุนี่หอยเชอรี่บ่เนี่ย เจ้าของร้านบ่อยู่ครับ ที่เพิ่นแกะเป็นหัวไว้แล้วก็มีเด้อ หอยเชอรี่หอยเชอรี่ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศนู้นครับข้างในนำกัน คือข้างในจักหน่อยแต่ว่าจะย้อนแสงนะครับผมยัง ย้อนแสงขึ้นมานะ แอดบ่ชอบเลยครับอากาศเย็นๆนี่น้ำมูกออกอีกแล้ว เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางพี่นำกันครับ เห็นรถบ่าวต้นกล้าอยู่แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น สงสัยจะกลับแล้วมั้งบ่าวต้นกล้าครับ ฝั่งนี้จะเป็นไก่บ้านนะ
ใกล้บ้านจ้า
เพิ่นชำแหละให้แล้วติดราคาชัดเจนครับพร้อม เอามาเฮ็ดกับข้าว สับลงหม้อเลย ตลาดใหญ่เด้อพี่น้องครับ ตลาดถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่ มีพวกหอมแดงกระเทียมพริกแห้งครับ เพิ่นจะติดราคาไว้ชัดเจนแล้วนะครับ เผ็ดแบบเสด็จ130
โอ้ยเดี๋ยวแม่ซื้อพริกก่อนลูก
โลละ 130เริ่มต้นอยู่110 บาทเด้อครับ
เจ้าบาทคะ เครื่องโลหก
เอา ก็ชมบรรยากาศนำกันทางนี้
อันนี้เศร้านี่เศร้าหาอันแม่ย่างเศร้าบาทแม่
คึกคักคือเก่าครับมอช่วง ใกล้จะถึงเทศกาลหั้นนะ ร้านขายปลาทูอีพอเรา
อันนี้พ่อไผ่นี่ตาม
จัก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 เขาเลือกไปจักเป็นของไผ
พูด เราขายดีหลาย <laughs> ชุลมุนวุ่นวายอยู่ ทางนี้เพิ่นซื้อหยังกันน้อเนี่ย ผักกะแยง ผักกะแยงเหมือนผักกะแยงนาเลย ผักกะแยงผักขา เห็ดครับทางนี้เห็ดปลูกเลยครับ นี่นะ เป็นเห็ดฟางเห็ดขอน เห็ดบดหน่อไม้สดครับ คึกคักแหน่จักหน่อยอยู่ครับเขามาโซนทางนี้ ตรงนี้จะเป็นไก่บ้านเป็นเห็ดฟางครับ อากาศเย็นๆครับแต่ว่าแดดกำลังขึ้นแดดขึ้นก็ อุ่นมาแหน่จักหน่อย ส่วนทางนี้ดูหน้าตาอยู่ครับคึกคักแหน่จักหน่อยอยู่ ห่านขนมพอเราขาย10 บาทนะครับ ทุกอย่าง10 บาท
10 บาทเบิด
ขายแต่ตามตลาดพอบ่ได้ไปเลาะนำบ้านเด้อ ทุกอย่าง10 บาทครับขนม ร้านขนมทุกอย่าง10 บาท เอาเดี๋ยวรอชมบรรยากาศไหมพี่ครับ
กินตัวไหนตายตัวนั้น
นี่จะเป็นร้านปลานิลปลานิลปลาดุก ตัวใหญ่ๆงามๆ ไก่บ้านหวกครับทางนี้ปะ ช่วงนี้ผมเห็นนะครับจะเป็นเห็ดปลูกหลายๆแห่งนะ เป็นพวกเห็ดปลูก นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นจานเป็นจานละ50 บาท จานละ50ถุง50ครับเห็ดฟางเห็ดขอน เห็ดฟางดอกงามๆเลย แต่ละหม้องเพิ่นขายดีเด้อครับ ตลาดบ้านเราคึกคักอยู่
ใช่นี่ตามกฎหมาย
<laughs> อันใดคือเหลือปลาตัวหนึ่งเนาะบัดนี้ ปลาอีกำปลาอีตู เหลือตัวหนึ่งบ่ครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นได้กล้วยได้อันนี้มาบักฮุ่งก็แม่นบ่ ได้บักฮุ่งได้กล้วยเด้อครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวผมพา เลาะชมทางนี้นำครับ ร้านข้าวโพดต้ม ข้าวโพดข้าวเหนียว
เรามาขายแล้วไข่แล้วล่ะ
อันนี้เป็นมันครับ มันแก้วโลละ20 บาท นี่ต้องมาเบิ่งร้านนี้ครับ ปลา
จะบายตัวหน่อยหลาย
<laughs> ปลาเขื่อนปลาโพโซครับ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วโลละ100โลอันนี้นะ ตัวนี้จะเป็นปลาตองครับ
นี่มีผาเซเดอร์
ปลาตองกาย ปลาตอง ปลาแม่น้ำมันนะครับ ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนสิรินธร ทางนี้เป็นฟักทอง เป็น โอ้ มันโลละ15 บาท ร้านนี้เพิ่นขาย15 บาทครับ มันแก้วมันเทศหัวงามอยู่เด้อเนี่ย เอามาเบิ่งเอาครับทางนี้ ของขายหลายๆอย่างพี่ ไผมักไก่ลาบก้อยซอยจุนะครับ ช่วงนี้ราคาเนื้อลงแหน่จักหน่อยอยู่ เหลือโลละ200กว่าบาทนะครับ240ประมาณนี้แหละ ราคาเนื้อบ้านเฮาช่วง เอามาเบิ่งเอาครับเนื้องามๆ นี่ครับตลาดเป็น ของขายหลากหลายครับพี่น้องครับ ตลาดถือว่าเป็นตลาดใหญ่อยู่ ของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวอยู่ เป็นจั่งใดน้อทางนี้หมานแหน่อยู่บ่ <laughs> โอ้ฝนกำลังคึกคักแหน่จักหน่อยนะครับ แดดออก โอ้ฝนนะ แม่นเมื่อกี้มันยังอากาศเย็นๆบัดนี้แดดออกพู้นครับข้างในฝนกำลังหลายเลย คนมาสายๆแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ มันหนาวยามมื้อเช้า รอให้แดดขึ้นซะก่อนจั่งมา เย็นอีหลีครับ เย็นเย็น <laughs> บ้านเฮาอากาศ แปรปรวนขนาดเลย ตัวนี้ส้มผัก อ๋อ ส้มผักเสี้ยน เอาเฮ็ดเป็นถุงเท่าใดหั่นครับ
ถุงละ10ค่ะ
ถุงบักใหญ่นี่นะ10 บาท เอามาเบิ่งเอาเด้อครับ ถุงบักใหญ่หนึ่ง แอดท้องบ่ดีอะนะ ได้แต่ถามซื่อๆดอก <laughs> <laughs> ท้องบ่ค่อยดีครับนี่แหละ ส้มผักเสียด ส้มผักเสี้ยนถุงละ10 บาทเท่านั้นครับ เอา หาเบิ่งเอา หมากพริกทางนี้สุกแล้วตัวนี้ ถุงละ20 บาทเท่านั้นเด้อครับ
20 บาทจ้า20
ผู้ใดมักเผ็ดๆแหน่จักหน่อย โอ้ข้างในเพิ่นคนหลายขนาดเด้อ โอ้เพิ่นครับอยู่ทางในๆเพิ่น คนหลายคึกคักอยู่ครับ ถั่วฝักยาว ช่วงนี้เป็นถั่วฝักยาวหลายอีหลีครับกำลังออกมาหลาย มัดละ10 บาทเนาะครับแม่ค้า
10 บาทจ้าถั่ว10 บาทจ้าสามกำซาว
10 บาท 10 บาทเท่านั้นเด้อครับ 3 กรัม20อีกต่างหาก
แอน
ปาดติโต
ถือเป็นถือพี่น้อง
<laughs> ขายหลายแล้วก็ยังแบบลดราคาพร้อมเด้อครับ เอามาเบิ่งครับตลาดนัดเช้าวันพุธครับบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดยอดอาหารการกินบ้านเฮาครับ ยี่แตงโมแตงโมช่วงนี้ <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อครับแตงโมฝั่งติดถนนดำเลย เริ่มต้น ถุงละ50บ่ครับ
50 บาทครับ
อ๋อถุงละ50 บาท มี20 40 50ครับลูกใหญ่ๆ ตามช่วงเวลาครับช่วงมันแพงก็แพงช่วงมันถูกก็ถูกแตงโม ราคานี่ยังบ่ถือว่าแพงดอก50 บาทก็จะได้แบกเอาพุ่นละหน่วยบักใหญ่ พันตอร์ปิโดนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาตอร์ปิโดนะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งเอาครับเนี่ย โอ้กำลังคึกคักจังหน่อย ไผน้อโทรมาหาเนาะบัด ไป หลายอย่างหลายแนวครับเลาะถนนก็มีเด้อพี่น้องครับเพิ่นอนุโลมให้นะช่วงนี้ เฮาขายเลาะถนนนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาเลาะชมบรรยากาศแถวริมถนนหั่นนะครับ มีเป็นพืชผักทางการเกษตรครับเป็น พวกมะละกอนะเป็นพวกบักฮุ่งบักเขือครับ มะเขือแตงกวา เป็นพริก สดจังซี่ครับ ถุงละ20สอบละ20ถุงละ20 บาทนะครับพี่น้องครับไป เอาพี่น้องอาจจะเห็นผม พูดจาภาษาไทยสลับลาวเด้อพี่น้องเพราะว่ามี FC เพิ่นขอมาว่า บางอย่างก็ให้ใส่ภาษากลางเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับ เอาส่วนริมถนนก็ของขายหลายเด้อครับ เป็นพวก พืชผักทางการเกษตรนี่แหละ หลายอยู่ครับพี่น้องครับเอา มาเลาะเบิ่งครับเลาะชมได้ตลาดนัดเช้าวันพุธบ้านหนองผือจะมีทุกเช้าวันพุธนะครับ มีทุกเช้าวันพุธ เริ่มขายตั้งแต่ตี 4ครับตี 4ตี 5ไปจนถึงประมาณ9 โมงโดยประมาณนะครับ นี่จังสีเป็นของปลูกเองของหัวของสวนครับท่านเนี่ย
สวนปลูกเอง
ครับแม่นั่งดีๆเด้ออย่าตอดหลายเด้อ
มันสิพิษลง
<laughs> มันสิหงายลงข้างหลัง <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อครับเลาะแต่ข้างในข้างนอกก็มีขายคือกันเด้อเนี่ย บักฟักทองหน่วยบักใหญ่รุ่นนี้น่าจะมี 5-6 โลเนาะครับเนาะ
8 โล
โอ้8 โลเลยบ่ครับปานครับ หน่วยบักใหญ่เลย แม่ขายโลจั่งใดครับเนี่ย
ขายโลละ10 บาท
โลละ10เท่านั้นบ่ครับ
ฮะ
โลละ10แค่นั้น โอ้ ราคาถูกๆเด้อครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นขายโลละ10 บาทเท่านั้นเด้อครับหน่วยใหญ่ๆเด้อ
หน่วยละ 10 บาท3 หน่วย20
นั่นบ่ครับ โอ้ลูกละ
อันนี้หน่วยละ10 บาท3 หน่วย20
เอาไปเฮ็ดสังขยาเนาะแบบนี้เนาะ
ผู้เขาเจ้ามักเฮ็ด
แม่นครับ เอามา เลาะมาเบิ่งได้ครับนี่ล่ะอยู่ติดถนนดำเลยครับเนี่ย ขายบ่แพงนะครับ
คนมาซื้อให้แน่
ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเพิ่นสิเลาะมาอีกดอกครับ ข้างนอกครับถูกๆเลยครับข้างนอกนี่โลละ10 บาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้าขายเป็นลูกก็ลูกละ10 บาท3 ลูก 20นะลูกหน่อยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศแถวล้อริมถนนนะครับพี่น้องครับ โซนนี้จะเป็นโซนต้นไม้ ต้นไม้เป็นพวก เอาไว้ปลูกน้ำหัวน้ำสวนนะครับ นี่ เลาะติดถนนครับถ้าเข้าไปข้างในก็จะเป็นโซน เสื้อผ้ารวมๆกับโซนอาหารการกินนะครับพี่น้องครับแถวนี้ก็เป็นผลไม้นำ เอา ผมเลาะนี่ยังท่าน เลาะบ่ทันได้ทั่วตลาดนะพี่น้อง
หอมใหญ่ 160เด้อ
นี่จะเลาะ เฉพาะบางส่วนบางโซนเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวมาเอาเด้อจ้านี่เท่ากันยังอยู่เจ๊
เอา ข้างนอกก็หลายครับเนี่ย เป็นพืชผักทางการเกษตรครับไหลมาจากปูนผักหอมตะไคร้ ถั่วฝักยาวครับกะหล่ำมีทุกอย่างครับมีทั้งพริกแห้งพริกสด นี่คือโซนข้างนอกติดถนนนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่ได้หน่อยหน่อยบ่เอาเด้